คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุกันบ้างนะคะพาคุณผู้ชมไปดูที่นครปฐมวัยรุ่นนะคะอายุ
ครับ
15 เองปรากฏว่าขับรถไปตกคูน้ำแต่โชคดีนะไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ได้รับบาดเจ็บนะคะนี่เลยดูสภาพสิคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยใช้เวลา 20 กว่านาทีนะคะช่วยเหลือนายนันทวุฒิส่งเมืองอายุ 15 ปีขับรถประสบอุบัติเหตุถูกอัดก๊อปปี้คาซากรถที่ตกคูน้ำริมถนนบ้านวังน้ำเขียวหมู่ 12 ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอสันกำแพงจังหวัดนครปฐมค่ะก็ต้องช่วยกันเพื่อที่จะเอาตัวออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลกำแพงแสนนะคะทีนี้จากการสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ทราบว่ารถคันนี้ขับมาจากตำบลวังน้ำเขียวมุ่งหน้าไปทางตลาดกำแพงแสนอาจจะวิ่งมาแบบเร็วอะค่ะรวมถึงไม่ชินเส้นทางด้วยก็เลยทำให้หลุดโค้งแล้วก็ไปตกลงในคูน้ำข้างทางจนคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะอันนี้คือที่นครปฐมทีนี้มาดูที่เพชรบูรณ์กันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ดูสภาพรถก่อนนะ
ครับ
เนี่ย เห็นไหมเจ้าหน้าที่เขาต้องรีบเร่งเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเป็นสภาพรถกระบะที่หงายล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะตัวรถเนี่ยพังเสียหายคนขับแล้วก็ผู้ที่นั่งมาด้วยกันทั้งหมด2คนเนี่ยนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บส่วนรถเก๋งคู่กรณีเนี่ยมีคนบาดเจ็บรวม3คนอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ถนนทางหลวงหมายเลข21สายสระบุรีหล่มสักช่วงหลักกิโลเมตรที่169อยู่ที่พื้นที่หมู่6ตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่นะคะ
นี่ฮะ
จากการสอบถามเนี่ยคนขับคือนายสุรเกียรติเขาก็ขับกระบะมาจากกรุงเทพค่ะจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเลยแล้วในช่องเดินรถเลนขวาเขาอยู่ตรงนั้นไงพอถึงจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันเนี่ยมี
ครับ
MG สีขาวซึ่งนางสาวสุชาดาเนี่ยเป็นคนขับแล่นออกมาจากปั๊มจะเดินทางไปเขาค้อแล้วก็เลี้ยวเลนขวาในระยะแบบกระชั้นชิดนะคะก็เลยทำให้นายสุรเกียรติที่ขับรถกระบะนี่นะเบรกไม่ทันแล้วก็เลยชนท้ายอย่างจังตัวรถเนี่ยก็ฟาดไปใส่เสาไฟส่องสว่างทำให้เสาไฟหัก1ต้นแล้วรถกระบะเนี่ยก็พลิกจนหงายล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะอยู่กลางถนนส่วนรถเก๋งก็เสียหลักไปพุ่งชนกับต้นไม้ข้างทางก็เลยทำให้คนที่อยู่ในรถเก๋งเนี่ยได้รับบาดเจ็บ3คนแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีคนเสียชีวิตนะคะ
ครับ แต่เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมีคนเสียชีวิต1คนนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก1รายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเมื่อรถจักรยานยนต์2คันประสานงากันอย่างจังกลางถนนนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี่แหละครับ
ค่ะ
จังหวะนี้ครับ สามารถบันทึกภาพวินาทีขณะเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนประสานงากันที่ถนนสุขาภิบาล 8 บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อทางเข้าคอนโดบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายหนึ่งในนั้นอาการสาหัสเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำการ CPR อย่างต่อเนื่องนานกว่า30นาทีเนื่องจากมีกะโหลกศีรษะร้าวเลือดไหลในช่องท้องขาหักซี่โครงหักทราบชื่อก็คือนายโสพลวิทย์โลตุลิศนะครับอายุ20ปีขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave i สีแดงโดยขี่ชนประสานงากับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Dream Super Cub สีเทาขาวที่มีนายปัญญาโฮมพิรมอายุ38ปีเป็นผู้ขับขี่มา ซึ่งนายปัญญาเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าหน้าอกแล้วก็อยู่ในอาการมึนเมาสุรานะครับต่อมาทราบว่านายโสพลวิทย์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแหลมฉบังเนื่องจากมีบาดแผลฉกรรจ์หลายจุด จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่พบว่านายโสพลวิทย์ผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากทางแยกปากร่วมแล้วก็เลี้ยวพุ่งเข้ามาในเลนของนายปัญญาที่ขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ามาจากทางถนนสุขาภิบาล 8 แล้วสองคันเนี่ยชนประสานงากันอย่างแรงจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวนะครับซึ่งทางตำรวจได้บันทึกภาพไว้ในที่เกิดเหตุและก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นเก็บไว้เป็นหลักฐานต่อไปครับ